เยาวชน มุสลิม เยาวชน เด็กกำพร้าเยาวชนของผู้ศรัทธาเยาวชนสู่อนาคตยอมสอ YATEEM TV
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พบกับรายการยมสอัญญ YATEEM TV ช่วง Go Inter วันนี้รายการของเราจะมาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ตรงจากรุ่นพี่คนหนึ่งที่มีโอกาสได้ไป Go Inter ยังต่างประเทศ สำหรับวันนี้นะครับเราจะพาน้องๆไป Go Inter กับบังชารีฟยิ้มใหญ่ซึ่งเขาได้ไปโอกาสไปศึกษาประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียกันนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ครับบังชารีฟ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ก่อนอื่นครับรบกวนบังแนะนำตัวให้กับน้องๆนิดนึงนะครับ
ก็แนะนำบางไปแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
<laughs> ยาวๆแนะนำแบบยาวๆ
อ่ะ ครับก็บางนะครับชื่อบางชรีฟยิ้มใหญ่นะครับก็ตอนนี้ก็จบการศึกษาระดับปริญญาโทนะครับจาก มหาวิทยาลัยมัลติมีเดียนะครับในประเทศมาเลเซียนะครับคณะ บริหารธุรกิจนะครับเอกการจัดการทั่วไปส่วนปริญญาตรีจบจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับคณะวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับเอกนันทนาการและการจัดการกีฬาตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะครับเป็น
คณะ
ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายส่งเสริมธุรกิจระหว่างประเทศครับ
มีหลายประเทศเลยบางนะนอกจากมาเลแล้วมีหลายประเทศเลยที่จะเด่นเรื่องมัลติมีเดีย
อ่า ครับ
แต่ถามว่าทำไมบางถึงเลือกมาเลเซีย
คือที่เรียกมาเลเซียเนี่ยอย่างแรกก็คือว่า หนึ่งคือมันเป็นประเทศมุสลิม
ครับ
นะครับคือเราสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างไม่ลำบากแล้วก็เรื่องของ เอ่ออะไรต่างๆนานาเนี่ยที่ที่เราต้องปฏิบัติที่เราต้องกินต้องทานเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำได้เต็มที่นะครับครับคือเอาง่ายๆคือมันใกล้เคียงกับ
ครับ
เอ่อวิถีชีวิตอ่าของมุสลิม
ชีวิตจริง ครับ
มากที่สุดแล้วก็มันไม่ไกลมากคือแต่ความคิดของบางคือบางไม่อยากไปไกลมากเท่าไหร่
อืม
นะครับอยากให้ไปเอ่อประเทศที่มันใกล้ๆ
คิดถึงบ้าน
อ่าไม่ต้องเผื่อว่าแบบมีอะไรฉุกเฉินหรืออะไรเงี้ยต้องกลับบ้านได้กลับกลับได้ง่ายนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะที่เลือกมาเลเซียเพราะอยากได้ภาษาอังกฤษ
อืม
อ่าเพราะว่ามาเลเซียเนี่ยเป็นประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สอง
ครับผม อืม
ในประเทศของเขาด้วย
พูดถึงจุดเด่น
ครับ
มัลติมีเดีย University จุดเด่นยังไง
ก็เมื่อกี้อย่างที่บางได้เกริ่นไปแล้วก็คือว่ามันจะเด่นในด้านของไอทีด้านของมัลติมีเดียด้านของเทคโนโลยีต่างๆเพราะว่าเมืองที่มหาลัยนี้ตั้งอยู่เรียกว่าเมืองไซเบอร์จายา
อืม อืม เรื่องไซเบอร์จายะ
อ่าในประเทศมาเลเซียซึ่งเป็นเมืองใหม่ที่ทางมาเลเซียเนี่ยต้องการสร้างเพื่อจะให้เป็นศูนย์กลางของไอที
อืม
ในไม่ใช่ในในประเทศมาเลเซียอย่างเดียว
เขาทำเพื่อรองรับอาเซียนด้วยเหรอ
อ่าใช่เป็นเพื่ออาเซียนโดยเฉพาะเลยไม่ใช่แค่มันมาเลเซียอย่างเดียวคือเพื่ออาเซียนด้วย
ครับ อืม
นะครับ
อยู่ไม่เหงาครับวัง
อ่าก็คือก็คือคนไทยแบบเวลาเรามีปาร์ตี้มีสังสรรค์อะไรก็มีมาตลอดมีพูดคุยมีอะไรกันตลอดนะครับก็แต่ว่าตอนเรียนเนี่ยก็คือในคลาสเนี่ยจะมี
อืม อ่าครับ ครับ
บางกับเพื่อนคนหนึ่งที่ไปพร้อมกัน
อ่า
อ่าเป็นคนไทยแค่สองคนแต่ว่าเขาเรียนเขาเลือกเรียนคนละเอกกันแต่พอเวลาเข้าเอกเนี่ยก็จะเป็นบางที่เป็นคนไทยคนเดียวในห้องในคลาสก็จะมีพวกส่วนใหญ่จะเป็นพวกอาหรับ
ครับ อ่าครับผม
จะเยอะนะครับ
อาหรับก็มีเหรอ
อาหรับเยอะอาหรับเยอะมากนะครับแล้วก็มีจีนด้วย อ่าแล้วก็มีคนมาเลปะปาย
ครับ อืม
ครับ
เอ่อระบบการเรียนการสอนเหรอบังจากที่นี่ที่ประเทศไทยแล้วก็ที่มาเลมันต่างกันยังไงอะบัง
คือเรื่องของระบบแล้วก็มาตรฐานการเรียนการสอนคือไม่ไม่ต่างต่างกันมากแต่คือที่แตกต่างกันที่อย่างเห็นได้ชัดเลยคือว่าตอนนี้เนี่ยมาเลเซียเขาพยายามที่จะให้ตัวเองเนี่ยเป็นศูนย์กลาง
ศูนย์กลาง
ด้านการศึกษาด้วย
ครับ
ในภูมิภาคอาเซียนด้วยนะครับคือไม่ใช่คือตอนเนี้ยเขากำลังจะปรับระบบของเขาเนี่ยทุกมหาลัยเลยให้เป็น international ก็คือว่าใช้ภาษาอังกฤษในการเรียนการสอนทุกทุกมหาวิทยาลัย
international ครับ อืม
คือจากตอนแรกที่มันมีภาษาบาฮาซาด้วยตอนนี้ก็คือเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้
ครับ
ดึงดูดคนต่างชาติเยอะนะครับโดยเฉพาะแถบตะวันออกกลางแล้วก็กลุ่มประเทศอาหรับแล้วก็รวมถึงแอฟริกาตอนเหนือ
อืม ครับ
ที่เป็นมุสลิมเนี่ยที่เป็นประเทศมุสลิมเนี่ยคือพวกนี้เนี่ยคือเขาอยู่ประเทศเขาเขาไม่ได้ภาษาอยู่ประเทศเขาเขาก็คือได้เรียนแต่ภาษาอาหรับคือ
เอ่อ ก็คือจะได้ภาษาเขา
อ่า อ่าก็คือมาถ้าเกิดก็คือมามาเลยเนี่ยเขาจะได้ภาษาอังกฤษด้วยอ่ามันก็เป็นการต่อยอดในการที่เขาได้กลับไปอาจจะทำมีธุรกิจส่วนตัวหรือว่ามีงานการอะไรที่ต้องติดต่อกับประเทศอื่นๆค้าขายอะไรเงี้ยนะครับก็คือทำให้เขาเนี่ยได้มาแล้วก็อีกอย่างหนึงคือมาเลเซียก็อย่างที่บอกเป็นประเทศมุสลิมซึ่งกลุ่มคนพวกเนี้ยเขามาอยู่นี่เขาก็อยู่ง่ายครับซึ่งตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มาเลเซียนำล้ำหน้าเราไปแล้วก็คือเขาสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมหาวิทยาลัยของเขาทุกๆมหาวิทยาลัยให้เป็น
อ่าภาษาอังกฤษด้วย ครับ อืมอืม ครับ อืม อืม
international ได้
อืม
นะครับซึ่งของไทยเนี่ยยังใช้ภาษาไทยอยู่ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยตามหลังช้ากว่าเขาเป็นหนึ่ง
ครับ
step แต่เรื่องของ มาตรฐานการเรียนการสอนความรู้เนี่ย ก็คิดว่าไม่ต่างกันมากนะไทยเราอาจจะดีกว่านิดๆด้วยซ้ำแต่ว่าข้อดีของมาเลเซียคือเขาใช้ภาษาอังกฤษอ่าครับในการเรียนการสอน
ครับ อืม ภาษา อืม ก็คือจะต่างที่ภาษาตัวภาษานั่นเองใช่ไหมบางอืม
ใช่ใช่แล้วก็สำหรับเด็ก เด็กปริญญาตรีเนี่ยคือในในคลาสเรียนเนี่ยจะมีวิชาที่บังคับเรียนภาษาบาซาด้วยซึ่งหากว่าทางเด็กระดับปริญญาตรีเนี่ยอาจจะได้บาซามาอีกหนึ่งภาษาถ้าเกิดว่าเขาขวนขวายแล้วก็
อ๋อ
เอ่อฝึกฝนในการใช้อย่างจริงจัง
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการได้เปรียบของเราเพราะว่าต่อไปเนี่ยบาซาเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งภาษาที่เป็นภาษาหลักในอาเซียนเพราะว่าคนในอาเซียนเนี่ยครึ่งหนึ่งนะครับอินโดก็สองร้อยกว่าล้านคนละแล้วก็มาเลอีกประมาณสามสิบสี่สิบล้าน
ส่วนใหญ่ก็ อ่าครับ ครับ ครับบรูไน
แล้วก็บรูไนอีกนิดหน่อยก็คือใช้ภาษาบาซา อ่านะครับ
อืม บางพูดได้ไหมครับภาษา
บางแค่พูดได้คือคือในระดับปริญญาโทเนี่ยคือเขาจะไม่ไม่มีการเรียนการสอน
ไม่ค่อยเน้น
วิชาวิชาบาซ่า
อ๋อ
อ่าคือเหมือนกับว่าเราก็จะใช้ได้สำหรับ
ครับ ฟัง
การฟังแล้วก็เวลาไปสั่งข้าวอะไรน
เอ่อิ
ดๆหน่อยๆครับก็คือเรื่องสั่งข้าวเรื่องอาหารเนี่ยคือบางสามารถที่จะสั่งเป็นบาซ่าได้หรือว่าดูเมนูนี้ปุ๊บหรือว่าเออมันเป็นอะไรมันเป็นเออมันคือใช้มันเป็นเมนูอะไร
เอ่อ รู้เรื่อง ครับ
เออไออันนี้ยำไก่อะไรเงี้ยดากิงเนื้อแล้วก็พวกเนื้อสัตว์อะไรพวกเนี้ยก็จะรู้
เอ่ออะไร อืม
อ่าแล้วเวลาแบบนับเลขก็คือได้หนึ่งถึงสิบอะไรประมาณเนี้ยครับก็คือเราสามารถที่จะใช้ชีวิตแบบเวลาไปต่างจังหวัดหรือเวลาที่ไปสั่งอาหารเขาอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราง่ายเพราะว่าต่างจังหวัดตามชนบทบางพื้นที่ที่มันไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวจริงๆเนี่ยอย่างเราไปกินอาหารเขาก็อาจจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
ง่ายอืม ครับ ครับ
ครับ
ได้ยินเรื่องท่องเที่ยวมาเมื่อกี้ได้ข่าวว่าบางชนีเนี่ยเป็นคนชอบทริปมาก
อ่า ครับ
บางทริปเด็ดที่นู่นเยอะไหมบาง
ก็ถ้าพูดถึงในมาเลเซียเนี่ยเอาที่ที่มันเด่นๆแล้วก็ที่ที่ไป ที่ที่เป็นที่มาเลเซียพามเจชูเป็นแหล่งท่องเที่ยวของเขาคือบางก็ไปมาเกือบหมดแล้วเหลือประมาณที่หนึ่ง
ครับ
ที่ที่ยังขาดอยู่นะครับก็ตอน
เหลือที่เดียว
ที่ก็ที่เดียวที่ที่คิดว่ามันมันเด่นที่มาเลเซียชูในเรื่องของการท่องเที่ยวของเขาเนี่ยอ่า
ครับ แสดงว่าบาง ไปมาทุกที่แล้ว
เกือบทั่วเกือบทั่วประเทศมาเลเซียแล้วครับ
อัลลอฮฺอักบัร
อัลฮัมดุลิลละห์คือได้มีโอกาสคืออย่างที่บอกคือปริญญาโทเนี่ยคือเราไปเรียนแบบ full time เราไม่เรียน part time
อืมครับครับ
คือมันเทอมหนึ่งก็จะเรียนประมาณสามถึงสี่ตัวตัวหนึ่งก็แค่วันเดียว
อืม
นะครับสมมติเราเรียนสามเนี่ยเราก็จะมีเวลาว่างอีกสี่วันในการที่จะอ่านหนังสือทบทวนตำรับตำราแล้วก็ทำงาน
ครับ อืม
เอ่อทำงานการบ้านอะไรเงี้ยครับ assignment ต่างๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถแบ่งเวลาดีๆอย่างช่วงตอนต้นต้นเทอมเนี่ยมันยังไม่ค่อยหนักไม่ค่อยเข้มข้นสักเท่าไหร่
ครับ อ๋อ
คือเราก็สามารถที่จะแบ่งเวลาไปเที่ยวเพราะว่าไหนๆเราลอง คิดว่าเราได้มีโอกาสเนี่ยได้ไปเดินทางไปต่างประเทศไปศึกษาต่อซึ่งตรงนี้เป็นโอกาสที่ดีของเราในการที่จะไปรู้จากประเทศของเขาให้มันมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
ครับผม ครับ ก็คือจะเน้นศึกษาด้วยตัวเองผมเข้าใจถูกไหมว่า
อ่าใช่ใช่ครับก็คือเราก็ไปเที่ยวคือไปเที่ยวเป็นแบบ
อืม
backpack ไปกับเพื่อนๆนี่แหละคือว่าคือลองก็บางก็คิดว่าถ้าเกิดว่าแบบบางจบไปแล้วเนี่ยโอกาสอย่างเงี้ยคือบางอาจจะไม่มีโอกาสได้มาเที่ยวมาเลเซียเลยถ้าเกิดบางแต่ตั้งหน้าตั้งตาเรียนอย่างเดียวแล้วพอเราจบไปปุ๊บเราต้องทำงานการทำงานเนี่ยมันก็ยากที่จะไปเที่ยว
ครับ อืมครับครับ
นะครับก็เลยใช้โอกาสเนี้ยอย่างเทอมละทริปสองทริปอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ ค่าครองชีพเหรอบางที่มาเลเซียนี่ค่าครองชีพสูงไหมครับ
ค่าครองชีพก็คือในเมืองบางเนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่มันมีค่าครองชีพที่มันสูงสูงมากในมาเลเซียก็คือใกล้ใกล้ใกล้เคียงกับ
สูงครับ
เค แอล เลยกัวลาลัมเปอร์นะครับเพราะว่ามันเป็นเมืองสำหรับคนทำงาน
อ๋อครับ นานาชาติ
อ่าแล้วก็มีนักศึกษาเข้ามาเรียนเยอะด้วยนะครับซึ่งอาหารการกินต่างๆก็แพงแต่ว่าของมาเลเซียเนี่ยคือมันหนึ่ง
ครับ
หนึ่งริงกิตเท่ากับสิบบาทของไทยก็คือถ้าเกิดเทียบกันในราคาต่างๆเนี่ยมันก็คือจะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะแต่ว่าในถือว่าที่เมืองเนี้ยที่มาเลเซียถือว่าเป็นเมืองที่มันค่าครองชีพแพงพอสมควร
มา ครับ ครับอืมกำลังคุยอย่างสนุกเลยนะครับแต่ว่าเวลาในช่วงแรกหมดลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมประสบการณ์โกอินเตอร์ของบังชาลิฟต่อในเบรกหน้านะครับครับโกอินเตอร์ช่วงหน้า
มาซอ YATEEM TV
วิทยาลัยเทคโนโลยีมินบุรีโปลีเทคนิค อบอุ่นใจได้ความรู้คู่คุณธรรมสัมพันธ์ชุมชน เปิดสอน ยานยนต์ ไฟฟ้ากำลัง อิเล็กทรอนิกส์ สถาปัตยกรรม คอมพิวเตอร์ธุรกิจ ธุรกิจค้าปลีก บรรยากาศร่มรื่น มีรถรับส่งและห้องละหมาด ชนะเลิศการแข่งขันประกอบเครื่องยนต์ใหญ่ระดับประเทศ พร้อมกิจกรรมเสริมสร้างจิตสาธารณะ เรียนฟรี มีเงินใช้ จบไป มีงานทำ ต้องที่นี่ วิทยาลัยเทคโนโลยีมินบุรีโปลีเทคนิค ติดต่อ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ หก สอง เก้า สี่ เก้า ถึง ห้าสิบ บริหารงานโดย อาจารย์ปรีชาศรีสง่าครูช่างมืออาชีพ
ฮิญาบที่ดีงามในตัวคุณคืออะไร ใช่ชุดที่สวมใส่แล้วละหมาดได้เลยหรือเปล่า มาค้นหาฮิญาบที่ดีงามในตัวคุณกับสมายา
มาซอ YATEEM TV
กลับมาพบกับรายการยมสออนYATEEMช่วง Go Inter Break สองนะครับเรามาอยู่กับบังชาริฟเช่นเคยนะครับ ก็ในช่วงที่สองครับอยากจะพูดคุยในเรื่องของประสบการณ์ทำงานของบัง
ครับ
นะครับเอ่อทราบมาว่าบังชาริฟเนี่ยเป็นนายกสมาคมนิสิตไทยในมาเลเซียด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วก็บังทำงานยังไงบ้างครับเอ่อรู้สึกประทับใจไหมครับที่ได้เป็นคนแรกคนไทยคนแรกที่ได้เป็นนายกสมาคม
ใช่ครับ ก็คือช่วงคือเดี๋ยวเล่าที่มาที่ไปของ
ครับครับ
สมาคมนี้ก่อนแล้วกันนะครับคือว่าคือก่อนที่บางไปเนี่ยนักศึกษาไทยมันก็มีแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็จะมีรวมกลุ่มกลุ่มของนักศึกษาไทยแต่ละที่กันอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางสถานทูตไทยในมาเลในกรุงกัวลาลัมเปอร์เนี่ยคือได้เล็งเห็นถึงว่าถ้านักศึกษาไทยได้มีการรวมตัวมาเป็นหนึ่งเดียวมาเป็นกลุ่มกลุ่มเดียวนะครับภายใต้สมาคมนักศึกษาไทยในมาเลเซียเนี่ยจะสามารถทำให้นักศึกษาไทยมีพลังแล้วก็สามารถที่จะสร้างเครือข่าย
ครับผม ครับ ครับ
ระหว่างนักศึกษาไทยร่วมกันมากยิ่งขึ้นด้วยได้ด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงทำให้นักศึกษาไทยเนี่ยได้รับประสบการณ์ในการทำงานแลกเปลี่ยนด้วยว่าที่นี่เรียนเป็นยังไงที่นั่นเรียนเป็นยังไง
ครับ ครับ
เพื่อที่จะว่าเราจะได้แบบมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันเวลาไปกลับไปประเทศไทยแล้วมีคนที่อยากจะเรียนต่อเนี่ยก็สามารถที่จะมาบอกเราเออแต่ว่าอยากเรียนต่อมหาลัยเนี่ยเราสามารถที่จะมีเพื่อนอยู่สามารถที่จะหา
ครับ อืม
connection ให้เขาไปคุยต่อไปอะไรต่อได้ซึ่งเป็นจุดเป้าหมายหลักเลยของ
อืม
ทางสถานทูตที่จะจัดตั้งสมาคมนี้ขึ้นมาก็ได้มีการเรียกรวมตัวกันนะครับตอนแรกก็มีแปดมหาลัยหลักๆในมาเลเซียเนี่ยที่มา
ครับ ครับ
ร่วมคุยมาหารือว่าเราจะจัดตั้งสมาคมนี้อย่างไรทำยังไงดีอะไรเงี้ยนะครับว่าเอ่อจะมีจุดมุ่งหมายมีอะไรบ้างในกิจกรรมในปีแรก
ครับ
นะครับก็คุยไปคุยมาสุดท้ายเนี่ยก็มีการเลือกตั้ง
นายก
นายกสมาคมคือมันก็มีสมาคมแล้วก็ต้องมีผู้นำนะครับก็คือว่าก็สุดท้ายก็ทำดีละที่บังได้เป็น
ครับ
นายกสมาคมนักศึกษาไทยในมาเลเซียคนแรกนะครับ
ตอนนี้คนลงชิงสองคนหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> คนเดียวไม่ใช่ <laughs> ก็คือว่ามันคือในตอนนั้นเนี่ยมันจะมีนักคือส่วนใหญ่จะเป็นปริญญาตรีทั้งหมดแล้วบางไปปริญญาโทมีอยู่สองสามคนอีกสองคนที่เหลือเป็นผู้หญิงเป็นมุสลิมะนะครับเขาก็เลยให้เหมือนกับให้ความให้อาวุโส
ครับอ๋อ ครับผม ครับ
ไปก่อนซึ่งก็เหมือนเราเราเป็นเหมือนชุดก่อตั้งอ่ะซึ่งตอนนั้นเราก็คุยกันไว้แล้วว่าเราจะทำเป็นเหมือนกับว่าพยายามที่จะสร้างฐานให้มัน เอ่อแข็งแรงก่อนนะครับแล้วก็จากนั้นจะส่งไม้ต่อให้กับ
ครับ
ชุดต่อไปชุดปฏิบัติงานจริงๆซึ่งบางก็ทำประมาณสัก เจ็ดแปด เดือนนะครับไม่ถึงปีเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยบางเหลือประมาณสัก เทอมหนึ่งหรือเทอมหรือสองเทอมเนี่ยแหละครับ จะจบละก็เลยเอ่อช่วย ได้ได้ทำได้ตรงนั้นเพราะหลังจากนั้นเนี่ยบางก็กลับมาประเทศไทยก็เลย
ครับ
ต้องให้มีการเลือกตั้งใหม่ไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้อย่างเต็มที่
อืม ครับ
นะครับ
บรรยากาศดีขึ้นไหมบังหมายถึงว่าบรรยากาศ คนไทยที่อยู่มาเลพอมีสมาคมแล้วบรรยากาศมันโอเคขึ้นไหมบัง
อืม อัลฮัมดุลิลละ
มีการรวมตัวมีการอะไร
อ่าอัลฮัมดุลิลละนะเพราะว่ามาเลเซียเนี่ยมันเป็นประเทศเล็กๆนะครับเป็นประเทศเล็กๆแล้วก็การเดินทางไปมาระหว่าง
ครับ
รัฐมา เค แอล อะไรเงี้ยมันก็ใช้เวลาไม่ไม่นานเท่าไหร่เต็มที่ก็ประมาณ
อืมมันง่าย ครับ
สี่ห้า ชั่วโมงนะครับจากภาคเหนือสุดมาทางตรง เค แอล แถวก็อยู่ตอนกลางๆค่อนไปทางข้างล่างหน่อย
ครับ
นะครับซึ่งกิจกรรมเนี่ยหลายกิจกรรมที่เราคือกิจกรรมแรกที่เราได้สร้างขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมให้ทำความรู้จักแล้วก็เป็นกิจกรรมแนะนำสมาคม
ครับ
นะครับก็มีดึงได้ดึงรุ่นพี่ๆที่บางทำกิจกรรมอยู่ในตอนที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยไปช่วยจัดกิจกรรมไปช่วยจัดอ่า
ครับ
หมายถึงว่าฝึกฝนทักษะการทำงานให้กับเขาเพื่อที่ว่าเขาจะได้เนี่ย ทำได้เป็นเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันก็เหมือนมีหลายๆมหาลัยเนี่ยก็เพิ่งจะมีชมรมเพิ่งจะมีชมรมนักศึกษาไทยขึ้นมาแล้วคือเขาก็มาจอยกับทางสมาคมเขาก็ยังทำงานไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นแล้วก็สามารถแล้วก็พยายามที่จะฝึกฝนแล้วก็ทำให้เขาได้รู้จักกันด้วยเป็นกิจกรรมสนุกสนุกนะครับซึ่งผล
ครับ อืม อืม
feedback ในตอนนั้นก็ถือว่าแบบ เออทำดีแล้วนะครับคือหลายๆคนชอบหลายๆคนประทับใจ
ครับ
เวลาเราไปเที่ยวที่นี่เขามาปุ๊บเขาก็กริ้งกลางมาหาเราละอ่าว่าเออตอนนี้อยู่นี่นะอะไรเงี้ยว่างเปล่ามาเจอหน่อยมาอะไรหน่อยเวลาเราไปแล้วก็ไปแล้วก็กริ้งกลางหาเขาว่าเออเนี่ยสมมติบางไปเที่ยวปีนังก็กริ้งกลางหาเพื่อนที่ปีนังว่าเออเนี่ย
อ่าครับ ครับ
จะไปปีนังเนี่ยมีที่พักไหมอะไรเขาก็จะจัดหาที่พักให้แล้วก็ไปพักอาจจะไปพักในหอแล้วก็
อ๋อครับ
save ค่าใช้จ่ายอ่าเขาเป็นเจ้าภาพเขาก็พาเราไปเลี้ยงพาเราไปกินอะไรเงี้ยครับพาไปเที่ยวอะไรเงี้ยมันก็คือเป็นเหมือนกับว่าเอออบอุ่นมันก็อบอุ่น
อืม อบอุ่นมากเลยเนาะ ครับ
นะครับเหมือนกับว่าไปมาหาสู่กันมี connection มากขึ้นนะครับมีการพูดคุยกันเยอะนะครับก็
ครับ สมาชิกประมาณกี่คนบ้าง
ก็คือถ้าเกิดพูดถึงสมาชิกทั้งหมดเนี่ยมันก็คือนักศึกษาไทยในมาเลเซียทุกๆคนเป็นสมาชิกนะครับแต่ว่าคณะทำงานเนี่ยในปีแรกเนี่ยมันจะมีประมาณสักสิบห้าคน
ครับ อ๋อ ครับ
มีประมาณจากแปดมหาลัยก็ส่งตัวแทนมามหาลัยละสองคนนะครับซึ่งแต่ละมหาลัยเนี่ยก็จะกระจายบทบาทกันไปคือเราพยายามที่จะ
อืม
เอ่อ rotate หมุนเวียน
ครับ
นะครับว่าปีกิจกรรมนี้ไปจัดที่มหาลัยนี้กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งก็ไปจัดที่อีกมหาลัยหนึ่งเพื่อที่จะหนึ่งก็คือให้เกิดการหมุนเวียน
ครับ
การเกิดขึ้นให้เกิดการได้มีการไปมาหาสู่กันไม่ใช่ว่าอยู่ใน
อืม
เค แอล อย่างเดียวอะไรอะไรก็มาใน เค แอลมาในเมืองหลวงคือเราพยายามที่จะไปดูของเขาบ้างดูมหาลัยแต่ละมหาลัยบ้างอ่ะเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยครับคือแล้วแต่มหาลัยเนี่ยเขาก็จะถ้าเกิดเขารับเป็นเจ้าภาพเนี่ยก็จะได้มีกิจกรรมได้ฝึกฝนการทำงานด้วย
ครับ ส่วน อืมแล้วก็ปรับเปลี่ยนสถานที่ในการทำกิจกรรม
ครับ ใช่ ใช่ก็คือเราก็คือมันไม่เหมือนประเทศไทยอย่างประเทศไทยอย่างเงี้ยสมมติเราไปใต้เนี่ยก็คือใช้เวลาอย่างน้อยก็ประมาณก็นาน
นานครับ
ในการเดินทางนี่คือแค่
ไปทีก็หลังโค้ดเลยทีเดียว
อ่าใช่ใช่ครับก็คือตรงนี้มันก็มันก็ใกล้หน่อยมันก็เดินทางกันง่ายขึ้นเวลามาประชุมอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาประชุมอาจจะใช้สถานที่คือที่สถานทูต
อืม ครับ
ก็คือทางข้างบนก็ลงมาประชุมที่สถานทูตภาคอื่นๆนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่เราใช้ก็คือใช้สื่อสื่อมัลติมีเดียในการช่วยในการประชุมเป็นประชุมผ่าน Facebook บ้างผ่าน เอ็ม เอส เอ็น บ้างตอนนี้ยังเล่น เอ็ม เอส เอ็น กันอยู่นะครับ
ครับ อยู่มาเลเซียมานานขนาดบางชนิดประทับใจอะไรสุดๆที่นั่นไหมครับ
ครับ คือประทับใจถ้าเกิดประทับใจเนี่ยก็คงจะเป็นในเรื่องของ เอ่อมัสยิดนะครับคือเราสามารถที่จะไปที่ไหนเนี่ยเราก็จะเห็นมัสยิดแล้วก็หรือว่าจะไปในสถานที่ใดจะห้างร้านต่างๆหรือว่าจะ
อ๋อ อ๋อครับ ก็มีมัสยิด
ก็มีห้องละหมาดให้สำหรับ
อืม
เราทุกที่
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบห้าง อย่างน้อยเนี่ยมันต้องมีละห้องหนึ่งถึงสองห้องอะไรประมาณเนี้ยนะครับสำหรับห้องละหมาดที่ <coughs> เราก็ <coughs> มันง่ายสำหรับเราไงแล้วเวลาเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราก็ ปุ๊บระหว่างทางก็จะเห็นมัสยิดเยอะ
อืมครับ
นะครับสามารถเมื่อได้เวลาเข้าเวลาแล้วก็จะแวะแวะได้ตลอดครับ
อืมครับ ผมอยากจะไปมาเลบางประมาณอีก แปดสิบปีข้างหน้า
เงินแปดสิบปีข้างหน้า
นะอยากให้บางแนะนำแนะนำสถานที่เที่ยวให้ผมหน่อย
อ่าถ้าเกิดแปดสิบปีก็คงแก่ก็คงจะอยู่ในโรงแรมอย่างเดียวก็พอนะคือถ้าเกิดว่าเป็นสถานที่เที่ยวที่บางประทับใจนะครับสถานที่หนึ่งก็คือบางชอบที่ เอ่อที่คาเมรอนกับที่คาเมรอนไฮแลนด์นะครับที่หนึ่งซึ่งตรงนั้นก็คือแบบเราได้ไป
คาเมรอนไฮแลนด์ เมืองหนาว
อ่ามันก็อากาศเย็นสบายคือไม่ถึงกับหนาวจัดมากนะครับแต่คือเราเดินสบายๆเย็นๆนอนก็ไม่ต้องเปิดแอร์ไม่ต้องเปิดพัดลมเลย
อ๋อครับ ครับ
นะครับแล้วก็ได้เห็นธรรมชาติได้เห็นบรรยากาศเขียวๆอยู่ที่รัฐปะหังครับ
คาเมรอนนี่อยู่ที่ไหนบาง เค แอล อะ บาง
ปะหังก็จาก เค แอล ไปประมาณสักสี่ชั่วโมง
ใกล้ๆกันตัน
สี่ชั่วโมงยังไม่ถึง ยังไม่ถึงกาลันตันไปถ้าเกิดกาลันตันจะไปด้านขวามาอยู่นี่ใกล้ๆกับอีโป
อ๋อ ครับ
นะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งที่บางประทับใจที่หนึ่งก็คือฝั่งมาเลเซียฝั่งตะวันออกจะมีสองฝั่งคือฝั่งที่ติดกับประเทศไทยใช่ไหมครับอีกฝั่งหนึ่งก็คือที่ไปอยู่ที่เกาะบอร์เนียวที่จะมีมาเลเซียอินโดนีเซียแล้วก็บรูไนอยู่ในเกาะเดียวกันนะครับตรงนั้นน้องได้ไปที่รัฐซาบา
ครับ ครับ
นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ย มันจะชีวิตลักษณะของคนเนี่ยจะแตกต่างจากฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเลยคือนั้นจะมีความเป็นธรรมชาติมีเอ่อน้ำทะเลที่สวย
อืม
สวย
สวยกว่า
สวยกว่าฝั่งฝั่งนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดสวยกว่าประเทศไทยหรือเปล่านั้นบางในความคิดของบางนะยังไม่ถึงกับกระบี่ยังไม่ถึงกับภูเก็ตบ้านเราแต่ว่าก็คือก็สวยแหละ
อ่าครับยังไม่ถึง
นะครับตอนนั้นก็คือมันเหมือนเราได้ไปอยู่พูดง่ายๆคือเหมือนเราได้ไปอีกประเทศหนึ่งไม่ใช่มาเลเซียคือว่าเพราะว่าลักษณะวิถีชีวิตอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาจะไม่ค่อย
ครับ อืม
ไม่ค่อยคล้ายไม่ค่อยเหมือนกับคนมาเลเซียเท่าไหร่นักก็คือเหมือนเราได้ไปเปิดโลกอีกโลกแต่เสียดายที่
ครับ อืม
ตอนที่ไปเนี่ยเวลามันไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่เพราะว่าจากตรงนั้นเนี่ยไปบรูไนก็อีกนิดเดียว นะครับเลยไม่ได้เข้าไปที่บรูไนด้วย อืมครับ
ปรับตัวยากไหมบัง
ก็ปรับตัวยากไหมก็มันก็ยากนะมันถึงว่าช่วงแรกๆอะถึงแม้ว่ามันจะคล้ายคลึงกับชีวิตเอ่อมุสลิมของเราเนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้วิถีชีวิตของเขาไม่ได้คล้ายกับคนไทย
ครับ ครับ ก็คือวิถีชีวิตวัฒนธรรมมันก็ยัง
อ่ามันก็ไม่มันก็ต่างกันอยู่แล้วอ่าใช่มันก็มีแบบอย่างปุ๊บอาหารการกินอย่างเงี้ย
ต่างกันอยู่
คือของเขาเนี่ยรสชาติก็จะจืดๆเขาไม่มีน้ำปลา
อ่าฮะ อืม
ไม่มีน้ำตาล
อ้าวเหรอบังแล้วบังกินยังไงครับ
คือ คือถ้าปรุงเนี่ยเขาก็จะปรุงแบบเหมือนจะใช้ซอสของเขาอะซอสหวานกับซอสเปรี้ยวอะไรประมาณเนี้ยครับ ปรุงก็คือใส่ปุ๊บอยากหวานก็ใส่ซอสนี้อยากเปรี้ยวก็ใส่ซอสนี้อะไรแบบเนี้ยอยากเผ็ดก็จะมีซอสอีกซอสหนึ่งคือพริกเขาก็ไม่มีคือจะเป็นพริกอีกแบบหนึ่งไม่ค่อยไม่เหมือนกับบ้านเรารสชาติจะไม่เผ็ดจัดจ้านเหมือนบ้านเราซึ่ง
ครับ เออ อืม ครับ
ไปปุ๊บถึงแรกที่หลายๆนักเรียนไทยหลายๆคนแล้วก็คนไทยหลายคนที่อยู่ที่นู่นจะคิดถึงก็คืออาหารไทยที่ มีรสชาติไทยแท้ๆมันจะมี ร้านอาหารไทยเยอะแต่เป็นร้านอาหารไทยที่ไม่ใช่รสชาติไทยสักเท่าไหร่ก็คือเหมือนว่าเป็นรสชาติแปลงๆเป็นรสชาติมาเลยแล้วแต่ใช้ชื่อว่าเป็นอาหารไทย
ครับ อืม อาหารไทย
อะไรเงี้ยครับต้มยำของที่มาเลก็ถ้าเกิดไม่ใช่รสชาติไทยๆก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง
ครับ อ๋อ
อ่าใช่
ก็คือเจ้าของคนมาเลยง่ายๆอย่างนั้นหรือเปล่า
อืมใช่ก็เป็นเจ้าของก็มีคนมาเลบ้างไม่ก็เป็นคนสามจังหวัดบ้างซึ่งมาอยู่ใน
อ๋ออยู่นาน
มาเลอยู่นานๆแล้วก็โดนกลืนรสชาติไป
จน ครับ
อ่าครับ
ประสบการณ์ ที่ได้เรียนต่างประเทศของเชฟเนี่ยมีส่วนในการช่วยในการทำงานในชีวิตจริงอย่างไรบ้างครับ
ก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะครับเพราะว่างานที่บางทำอยู่เนี่ยก็คือจะต้อง ติดต่อนะครับกับประเทศมาเลเซียคือบางรับเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายส่งเสริมธุรกิจระหว่างประเทศนะครับก็คือว่าในโซนที่บางดูแลเนี่ยก็จะเป็นโซนกลุ่มประเทศมุสลิมในอาเซียนนี่คือมาเลเซียอินโดนีเซีย
ครับ ครับ
นะครับบรูไนแล้วก็ในตะวันออกกลางทุกๆประเทศ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยมันทำให้บางเนี่ยสามารถนำเอาสิ่งที่ คุณบางได้รับจากที่ไปเรียนมาเลเซียไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ่อคนเรารู้ว่าคนเนี้ยประเทศเนี้ยเป็นยังไงคนมาเลเซียเป็นยังไงแล้วก็ในคลาสบางเนี่ยก็จะมีเพื่อนชาว
ครับ
ตะวันออกกลางชาวอาหรับเนี่ยเยอะด้วยนะครับก็จะรู้ว่าคนเนี้ยมาประเทศเนี้ยคือต้องคุยยังไงประเทศนั้นเวลาเขามาเนี่ยเราจะต้องต้อนรับอย่างไรถึงจะแบบเขาจะประทับใจอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็รวมถึงบางก็ต้องดูแลเรื่องเศรษฐกิจของ
ครับ อืม ครับ
เนี่ยจากความร่วมมือระหว่างไทยมาเลเซียอินโดนีเซียด้วยซึ่งการที่เราได้ไปอยู่ในมาเลเซียแล้วเนี่ยทำให้เราจะชินคุ้นชินว่าประเทศเขาเป็นยังไงเขามีวิธีการทำงานยังไงอะไรเงี้ยครับมันก็สามารถจะนำมาประยุกต์มา
ครับ ครับ อืม
ใช้ในการทำงานของบางได้คือก็เยอะเลยครับแต่ก็รวมถึงว่าเวลาเรามาเราติดต่อกับคนในสถานทูตมาเลเซียอะไรเงี้ยนะครับคือเขาจะประทับใจมากเวลาที่เขาได้ยินว่าเราเรียนจบจากมาเลเซีย
อืม อ๋อ
เหมือนกับว่าเออเราให้เกียรติเลือกประเทศเขาในการที่จะเป็นแหล่งในการศึกษาต่ออะไรเงี้ยครับอ่าเขาก็คือจะแบบเออโอเค
อ๋อ ครับ จะยินด
จะยินดีแล้วก็เหมือนกับจะดูเป็นมิตรกับเรามันจะ
ีอืม อ๋อ
เข้าหาง่ายกับเรามากขึ้นเข้าหาได้ง่ายคุยกันได้ง่ายมากขึ้นครับ
อืม ครับ น้องๆอยู่ม หก นะครับบางจะอยากไปมาเลเซียมาก
ครับ ครับ
จะต้องเตรียมตัวยังไงฮะที่จะ
ครับก็อย่างแรกเลยที่น้องต้องเตรียมตัวคือเตรียมใจที่จะออกจากบ้านนะครับออกจาก
เตรียมใจอัลลอฮฺอักบัร ครับ
อ้อมกอดของพ่อแม่หรือออกจากเวลาที่มี คนมาคอยดูแลนะครับเราต้องไปดูแล
ดราม่า ครับดูแลตัวเอง
ตัวเองดูแลเรื่องการเงินการบริหารจัดการเวลาต่างๆสองคือเตรียมข้อมูลคือในมหาลัยในมาเลเซียเนี่ยแต่ละมหาลัยเขาจะมีจุดเด่นที่แตกต่างกัน
ครับ
เรียกว่าจะมี specialization ที่แตกต่างกันคือว่าหากว่าน้องต้องการเรียนเกษตรน้องต้องไปมหาลัยนี้
ครับ
ด้านเด่นด้านการเกษตรน้องต้องการเรียนบริหารมันก็จะมีมหาลัยด้านบริหารที่เด่นๆไป
ครับผม
หรืออยากต้องการเรียนด้านไอทีก็มีมัลติมีเดียหรืออยากเรียนด้านอิสลามิกนะครับเรียนสายศาสนา
อืม ครับ
ก็มีมหาลัยที่เรียนศาสนาด้วยหรือว่าต้องการอยากเรียนทั่วๆไปแต่ว่ามีบรรยากาศความอิสลามก็ไปมหาลัยไอ
อืม
ไอ ยู เอ็ม
โยย
นะครับ ยู ไอ เอ นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดน้องได้ข้อมูลตรงนี้แล้ว น้องก็สามารถจะเลือกเรียนมหาลัยที่สามารถที่จะชู
ครับ
จุดเด่นหรือว่า หรือว่าเรียนในสิ่งที่น้องชอบได้คือ
อืม ครับ
คือต้องหาข้อมูลเยอะๆจะตอบโจทย์ของเรา
มันจะตอบโจทย์ของเรามากกว่าใช่ไหมอืม
มากกว่าที่เราจะไปเรียนปุ๊บมหาลัยนี้แต่ว่าเออสุดท้ายก็ไม่มีคณะที่เราเรียน
ครับ อืมอืม
ต้องทนทนเรียนไปหรืออาจจะต้องไปย้ายทีหลังก็จะเสียเวลา
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าอีกอย่างที่เราต้องเตรียมก็คือว่าน้องต้องปรับพื้นฐานด้านภาษาด้วย
ครับ
นะครับภาษาทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษามาลายู
ครับ
ครับผม
ครับผมก็ เอ่อวันนี้เวลาของเราก็หมดลงไปแล้วนะครับ ก็ขอจะแล้วก็รอไครอนครับบังชาดีมากครับวันนี้ได้
ครับ ด้วยความยินดีครับ
ประสบการณ์มากมายเลยทีเดียว เหมือนตัวเองอยู่ที่นู่น อยู่ที่นู่นเองเลยทีเดียวครับ ก็เอ่อมาพบกับรายการYATEEM เอมสอYATEEM TV ใหม่ในวันหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วาย เอ็ม เอส เอฟ on YATEEM ที วี วาย เอ็ม เอส เอฟ on YATEEM TV นี่มีอะไรดี นี่มีอะไรดู ที่อยากรู้ว่าเขาเป็นใคร Young Muslim Society for Future.